จะประกอบอาหารอะไรกันดีคะ
หมายถึงแบบทำเลยใช่ไหม <chuckles>
เพราะว่าเราfeaturing ครัวยายหนิง
ถั่วจำเป็นนะคะได้ที่แล้วค่ะ อันนี้ลิ้นค่ะลิ้น
แล้วก็อะไร
อันนี้เนื้อสไลด์อ่ะสไลด์นี่เราจะแค่นาบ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 จบเลย
ลิ้นค่ะ เรียบร้อยจ้า มาอีกทียายเต็มตะกร้าแล้วค่ะ
เราจะซื้ออะไรบ้าง
kruayaining ทำอะไรคะ
วันนี้มาซื้อเสบียงเพราะว่าเราจะขึ้นเขากัน
kruayaining จะทำอะไรวันเนี้ย
ก็ตอนนี้
kruayaining คิดอะไรยังคะ
ยังไม่รู้เพราะว่าเรายังไม่เห็นไอ้วัตถุดิบเลย
โอเค
โอเค
เราชมเลือกนะ
อูนี่
เลือกที่อื่นเลย ถ้าจะเอาแบบเจ๋งสุดก็พี่ว่าแถวๆเนี้ย กล่องหนึ่งแล้วชมก็เอาอันนี้ไป ไอ้
เดี๋ยวเราต้องซื้อสาหร่าย
ใช่ เนี่ยชมเนี่ยกล่องเล็กแต่มันอาจจะเหมือนกันก็ได้มันมีกล่องเล็กกล่องใหญ่
อะไรหรอ
ผักดองอะ
คืออะไร
ยายซื้ออะไรบ้าง
ว้าย ซังกุง
เยอะมากเลยอ่ะ คุณน็อตเขาก็จะกินในบรอกโคลี and ซูกินี่ยังหาซูกินี่ไม่เจอเลย
คำถามคือว่า เนี่ยเราเอาไปกินกับข้าวข้าวเราจะหุงไหม
อ๋อเดี๋ยวเราก็ไปซื้อสิหม้อเขาไม่มีหม้อให้เรา
ไอ้ว่าเขาน่าจะมี
เดี๋ยวเราไปซื้อข้าว
ยุ้ยอันนี้อะไรน่ากินจัง
โอ้ยไอซื้อแล้วเขาใช้เท้านี่ไง นี่ไง ซื้อแล้วแต่ยังไม่ได้กระดูกหมูนะคะ
เล้งเหรอคะเล้ง
อ๋อ
มีเล้งไหมคะ
<laughs> แต่เป็นเล้งหมูญี่ปุ่นนะ <chuckles> ตอนนี้เมนูหัวในหัวยายเริ่มมายัง
ยายยังไม่รู้ว่าต้องถามทีมงานก่อนว่าเขาจะกินอะไรบ้าง
สาหร่ายแผ่นที่กินกับอูนิเหรอ นี่ไงสาหร่าย
อันนี้ไหมอันนี้ดูเป็นแผ่นแบบ
แบบกินเข้าปากได้เลย แผ่นแบบพอดีคำ เยอะมาก ไปไป
ไม่เล่นไปขึ้นรถเดี๋ยวตกรถ
เอ๊ะจะผัดอะไร
ผัดเต้าเจี้ยวธรรมดาเพราะว่าเราไม่มีอะไรมากกว่านี้กระทะเขาก็ใบเล็กนิดเดียว
ได้แม่
มีสองอัน
นี่ไงกระทะ ได้แค่นี้ เราก็จะผัดสองครั้ง
พูดได้ทำได้ค่ะ ว้า
เร็วเก่ง
ว
อันนี้ครัวจำเป็นนะคะ ไม่มีตาหลิวไม่มีไอ้ทัพพีฮะ
ยายหนูอยู่คอนโดหนูก็ใช้ช้อนทำกับข้าว
โอเค
ไม่แต่แม่ครัวสามารถดัดแปลงได้
ดัดแปลงได้
ดัดแปลงได้ค่ะ
ของที่มีอยู่
วันนี้ขลุกขลักหน่อยนะคะ
มันเป็นความท้าทาย
เดี๋ยวเราจะออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเราก็จะไปหาโอ๊ยไปซื้อตาหลิวซื้อไอ้ทัพพีซื้อกระทะ
ไม่ ยาย ยายมันเป็นความท้าทายของแม่ครัวถ้าของไม่ครบอ่ะถ้าแม่ครัวที่แบบว่าเข้ามือแล้วเขาก็จะพยายามจัดการได้
เหรอคะ ทำกับข้าววันนี้ไม่มีผงนัวนะคะ
ไม่เคยมีอ่ะถ้ามาต่างประเทศ ไม่กล้าเอามา เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วเกลเกลเกลรอไปเจ็บแป๊บเดียวลูก ป้าจะทำกับข้าวให้
รอแป๊บหนึ่ง
จะทำกับข้าวให้ลูกแป๊บนึงเดียว
จืดหรือจืดหรือเค็มยายไม่รู้นะ
อร่อยอะกลิ่นหอมแล้วค่ะมีน้ำปลาขวดเดียวเราก็ทำได้ค่ะ
มีน้ำปลาขวดเดียวนะเนี่ย
น้ำปลาขวดเดียวเกลืออย่างเดียวทำได้อะ
มีเต้าเจี้ยวอันนึงเดี๋ยวจะผัดเต้าเจี้ยวแล้วค่ะ
แต่เห็ดหลายชนิดมากน่ากินมากดูดิ
โอเค
เนี่ยน่าเผ็ด
เนี่ยค่ะใส่เต้าเจี้ยว
ใช่อันนี้เต้าเจี้ยวอันนั้นน้ำปลาเสร็จไป
เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวในพริกสดไหมจ๊ะ
ใส่ไปแล้วค่ะ
โอเคจ้ะ
เต้าเจี้ยวญี่ปุ่นเหรอ
ไม่ใช่
เต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยวไทยเอามาจากเมืองไทย
เอาเหรอคะมาจากเมืองไทยเหรอคะแรงมาก
เอามาเพราะว่าไม่กล้าเอาของสดมาแต่เอาของกระป๋องมาได้ที่แล้วค่ะ
อันนี้ผัดปลาหมึกต่อ
กำลัง ผัดปลาหมึกต่อค่ะ
อันนี้เลย
ไหน กระทะเดียวผัด100 อย่างวันนี้
โอเคไม่ใช่กระทะร้อยล้านนะคะกระทะร้อยอย่างอ่ะ
เอา โชว์กล้องค่ะน่ากินมากค่ะ
เอาปลาหมึกค่ะผัดปลาหมึก
ครัวชุลมุนมากนะคะ
ครัวชุลมุน
ชื่อครัวว่าครัวชุลมุนนะคะ
ป้าได้ยัง
อันนี้เอาเกลือโรยยังเกีย
ยังค่ะ
ยังไม่ได้เอาเกลือโรยเหรอ เธอ
มา
ไอ้เมื่อกี้นี่เธอเอาน้ำเนื้อไปไหนน้ำเนื้อน่ะ
ใช่ใช่ดีแล้ว นี่จ้ะ
นี่
ไว้ให้คุณยาย
อ่ะ เอาไว้ให้ฉันทำอะไร
ไม่ใช่น้ำเนื้อน้ำมันเนื้อไง
น้ำมันเนื้อน่ะ
ใช่
อันนี้เธอเอาเกลือโรยแล้วเอาจะเอาน้ำมันเนื้อหรือจะเอาไอ้
เอาสองอย่าง
เนย ฮะ
อ๋อเอาเนยเอาเนยเอาเนย
เอาเนยมาคลุกๆนี่
เอาเนย
คลุกๆนี่แล้วก็เกลือโรย
ดีที่ไม่เทลงนี่ ว้างอย่าเท
ไปให้มัน
ร้อน
ได้แล้วประมาณนี้เนยเหรอ
จะได้ส่งให้คุณยาย จ้าเนย
เนยเยอะมากค่ะ
ไม่มีตะหลิวจริงอยู่ที่
ไม่มีค่ะตะหลิวก็ไม่มีทัพพีก็ไม่มีดิฉันเนี่ย
สงสัยคนที่มาอยู่เอาของเขาไปเขาเลยไม่มี
สงสัย เอาไปตักหิมะข้างนอกหายหรือจมไปกับหิมะหรือเปล่า
เราใช้นี่ไงคะ
ไหน
ใครเปิดใครเปิด
โอเค
จบ
เอาจานมาได้แล้ว
อันนี้ยายปัดปลาหมึก
อันนี้ยายจะผัดปลาหมึกค่ะ
อ่ะพี่อูยกไปลูก
สว่า
ไม่ ที่ตักข้าว ปลาหมึกนี้เราจะไม่ผัดนานนะคะ
เพราะว่า
มันจะแข็งค่ะ อันนี้ก็จำเป็นเหมือนกันใส่ยังมั่วเลย เธอจะใส่ซอสหรือซีอิ๊วขาวหรือจะใส่น้ำปลา
ซีอิ๊วขาว
ใส่ซอสเพราะว่า ถ้าใส่น้ำปลาไอ้ปลาหมึกมันเค็มแล้ว
อันนี้ซอสไหนอันนี้ซอสอะไร
ไม่เราใส่แม็กกี้ดีกว่า
แม็กกี้เหรอ
จ้ะหอมมากหอมปลาหมึกแล้วค่ะ
อุ้ยอร่อยมากเลยปลาหมึกวันนี้
เบอร์ 10เนอะ
เอาเบอร์ 10เลย
โอเค
โอ้ยมันไม่หมดนะโอ้
มีอีกอันหนึ่งยาย
ทีหลังวางเลย
วางไม่ได้จานจะแตกเตามันร้อนอยู่
ไม่วางตรงอื่นอะวาง
อ่ะมือจะหักอยู่แล้ว
ได้โอ้ยตาย
จานมาเอง
ยายแป๊บนึงอีกอันหนึ่งอ่ะ
โอเค โอเค อ่ะได้ละ
ยังจะหมักเนื้ออะไร
อันนี้ลิ้นค่ะลิ้น
แล้วก็อะไรคะ
อันนี้เนื้อสไลด์ค่ะสไลด์นี่เราจะแค่นาบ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 จบเลย
แบบไวๆใช่ไหมคะ
แบบไวๆค่ะ
นี่มันติดปะเนี่ย
ไม่รู้มัน
ไหน ลิ้นนะคะ
อันนี้ลิ้น
แต่มันก็มีนะยาย
อันนั้นได้แล้ว
ไปเลยนะ
อ๋ออันนั้นไปเลย อันนี้คุณน้อยไม่กินอันเนี้ย
อ่ะโชว์ก่อน ลิ้นค่ะเรียบร้อยจ้า
หรือว่าข้าวไปทำให้
เอาค่ะ
ปั่นนั้นไหนอายุเท่าไหร่ลง60
มาอีกแล้ว
โอ้ยชิมาบอ
อ๋อ วันนี้ยายจะซื้ออะไรคะ
วันนี้ยายมาจ่ายตลาดค่ะซื้อกับข้าวค่ะ ที่ซื้อไปเมื่อคืนนี้2 รถหมดแล้ว
<laughs> ชะตากรรมที่แม็กแวลูทุกวัน
ชาบูอ่ะมันมีน้ำจิ้มเหรอ
มีโซนน้ำจิ้มยาย
เราจะกินไหมคืนนี้
กินก็ได้นะ
เพราะว่าผักที่เราซื้อไปยังไม่ได้กินเลย ผักมันมีพอเยอะมีเยอะอยู่
ถ้าอยากว่าอะไรต้องซื้อเพิ่ม
ใช่ซื้อผักเพิ่ม
สำหรับเมนูวันนี้ก็คือชาบู
ชาบูอ่ะจำพวกเรามั้งแต่ว่าคุณน็อตน่ะ ต้องมีอย่างอื่นเพิ่ม
โอเค
คุณน็อตนี่น่าจะเป็นน่องไก่หรือไม่ก็แซลมอนนะ
โอเค feel ซูเปอร์ญี่ปุ่นนะคะที่เป็นแบบ คือครบมากอะ คือครบยิ่งกว่าครบ Max Value ค่ะ เมื่อวานแม่บอกไม่มีอีคุระ หาอันที่โง่เฮงดีๆก่อน ถือว่าใช่ไหมอะแบบเนี้ย อีคุระ
อุ้ย เลิศ
<laughs>
สองถาดไปเลยเปล่า
สองถาดไปเลย
โอเค
แม่ว่าพอไหมสองอัน ยูกินเยอะปะ
จริงๆมันไม่ใช่ยูแค่คนเดียวอะ
เพราะว่าแม่ก็จะเอาใส่กับอูนิด้วย ไม่ทียายเต็มตะกร้าแล้วค่ะ
ป้าเจี๊ยบอ่ะเขาเอาเนื้อหรือยัง
ยัง
เขาไปไหนเนี่ย
เดินไปตรงนู้น อยู่กับเกลตรงนู้น
ถ้าคุณชมนะ
นี่ไงค่ะอยู่นี่
นางเลือกอะไร
อาหารครีมค่ะ
เนี่ยชาบูได้แล้วเราซื้อ เราไม่ซื้อ เราซื้อแบบที่ชิ้นเล็กแบบที่ไม่สวยเราว่าอันเนี้ย เขาขายถูกกว่าไอ้ที่สไลซ์แผ่นใหญ่ๆอ่ะ เราก็เลยเลือกเอาแบบนี้ราคามันต่างกัน เยอะเลย
อืม
อันแผ่นใหญ่ๆสไลซ์สวยๆต่างกัน1,000เลยนะ
จริงเหรอ
1,000 เยนอ่ะไปดูดิ
อันนี้เท่าไหร่ยาย
อันนี้1,980 เยน
ฉันว่านั้น 2,000 2,900
2,000ก็มี3,000ก็มีแล้วแต่น้ำหนัก
อ๋อ
คือเมื่อวานเรากินจนหมดเลยเนื้อสัตว์เมื่อวาน
เหลืออยู่แพ็คเดียว
ใช่คือซื้อไปเท่าไหร่ก็หมด เอาไปเลย
เพราะว่าแต่ยาจะไม่เอาเยอะ
เดี๋ยวนะ ยังไม่หมด
นี่ต้องเก็บให้เขานะ เก็บกับยาย smoke หรือยังโอ้ ยายว่ามัน smoke
ยายอันนี้ยังไม่ smoke นะ
ยังเหรอ
หนูว่าอันนี้ยังไม่ smoke นะ
อ๋อเหรอ
ใช่
อ่าป้าเจี๊ยบเขาซื้อ เอาหลอดมาเอาหลอดให้ยาย
อันนี้ยังไม่ smoke ยาย
โอเค
ยังอันนี้ไปจะใส่ซอสให้หลาน
ถ้า smoke มันจะแบบแร่บางๆ
อ๋อจะใส่ซอสให้ซอสอะไรอ่ะ
ใช่นี่เนี่ยเสร็จอยู่เนี่ยทำอยู่
สังกุงเริ่มแล้วค่ะสังกุงเริ่มงานแล้วค่ะ
เพราะว่า หลายคนค่ะมันต้องทำเยอะมันก็ต้องเริ่มต้นแต่ หัววันหน่อย มันอร่อยนะบ้านเราไม่มีนะเห็ดเนี่ยหรอ
ไม่มีเหรอยาย
ไม่มียายไม่เห็น เขาห้ามล้างเห็ด
เพราะว่า
ถ้าล้างแล้วมันอมน้ำเวลาเธอไป cooking มันก็จะเป็นน้ำอย่างเช่นเธอเอาไปน้ำในกระทะมันก็จะเป็นน้ำโจงเจงใช่ไหม
อืม
มันก็จะขาดความอร่อยเราใส่ตะกร้าแล้วเราก็ร่อนๆเอาขี้ผงออกถ้าเป็นเห็ดในฟาร์มเนี่ยที่เขาปลูกเองนะแต่ถ้าเป็นเห็ดเราไปเก็บมาจากธรรมชาติเราต้องล้าง
อุ๊ยหอมมาก หอมมาก
ไม่รอใครละคะ
Oh my god
เอาเลย
Oh my goodness ยายยังโขกสับอยู่เลยค่ะหนูกลับมายายยังโขกสับอยู่เลย
โอ้ยทุกอย่างเสร็จแล้วบนโต๊ะเหลืออย่างเดียวค่ะ
<laughs>
อันนี้จะทอด ไก่ให้คุณน็อตเขา อกไก่ค่ะ
โอเคค่ะ
ฮะ
อกไก่ต้องมีคนหมักใช่ไหมคะอกหักต้องมีคนใหม่
อ๋อเหรอ
ได้ค่ะ วัยรุ่น Gen Z ไหมคะยาย
อ๋อเหรอ ต้องกินของเรา
ก็เผื่อดึก
มีไก่นั้นมีเนาะมีอกไก่นะคะคุณน็อต
รวมๆอันนั้นปะ
ใส่ค่ะ แม่จะทำข้าวด้งให้หนูกิน
แม่ควงหัวป่าถนัดอยู่แล้ว งานโปะโปะ
จบ
ทำเอง
<laughs> จบแล้ว สิ่งนี้ นะคะ ไม่ได้สับเองค่ะเขาสับมาแล้ว ปลาอีคูระ อีคูระคือไข่ปลาแซลมอน
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะยาย
ญี่ปุ่นมันเรียกอีกุระ
อีคูระ นี่แหละ ยายหนูเก่งไหม
เก่งค่ะสวยมากค่ะ
<laughs>
พี่อูไปสระผมเหรอพี่อูไม่ได้สระผมเหรอ
เมื่อคืนพี่อูสระแต่ตอนนี้พี่อูยังไม่ได้สระข้าวต้มปู
เอาน้ำร้อนที่ไหน
ก็มี นะคะน้ำร้อนเหรอคะคุณย่า
แต่โชว์แม่งนอนไม่หลับไม่ได้ออกกำลังเลย
ปู กะเพราไก่เหรอ ใช่ไหม ผัดผัก ฮิฮิ มัม
You eat.
มัม is mean eat.
ใช่อันนี้แค่ขา
มาทุกวันไม่เกินจริง เมื่อกี้เพิ่งมาตรงนี้มาอีกแล้ว เรากลับมาที่นี่อีกแล้ว
มาทุกวัน ฉันบอกแล้ว
<laughs> เมื่อกี้เราเพิ่งมาจอดที่นี่นะ รู้ไหม
ฉันบอกเธอแล้วตั้งแต่วันแรกว่าเราต้องมาที่นี่ทุกวัน
<laughs> เกลเกลเอาใส่รถอู่นี่อะลองใส่รถอู่โยนลงไปปุ๊บ เออ เก่งมากถ้าเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กัน ครัวยายหนิงทำอะไรคะ
ยำยำอ่ะ
ยำรวมมิตรทะเลค่ะ มีแซลมอนแล้วก็มีหมึกยักษ์เนี่ยหมึกยักษ์นะคะ อร่อยมากใช่ไหม แล้วก็มี
ขึ้นช่ายที่หนูซื้อมาถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ แต่ไม่มีกลิ่นเลยค่ะ
<laughs>
ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยก็มีขึ้นช่าย
ก็มีค่ะ
โอเคค่ะ ดิฉันจะใส่จานแล้วค่ะ
ใส่จานไปละ
ความนัวได้แล้วใช่ไหม
ได้ได้ได้
มีทั้งสาหร่ายด้วยนะคะ เอาน้ำลงไปนิดนึง โอเค
มื้อเช้าบายครัวยายหนิงค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ วันนี้มีอะไรบ้างนะคะ
มีผัดกวางตุ้ง มีผัดกวยเหลง กินกับข้าวต้ม มีหมูกรอบ มีเนื้อทอด แล้วก็มีเนื้อกระเทียม แล้วก็มีโทสต์กินกับอะไรอะโวคาโดใช่ไหม
ใช่
มิกผสมผสานมีไข่ดาว ไข่ต้มหู้ครบ
โปรตีนครบถ้วน
โปรตีน วิตามิน ไฟเบอร์ ครบ ยายก็ตื่นมาก็ไม่ทำอะไรเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวจะไปอาบน้ำสระผม
โอเคค่ะ
เดี๋ยวค่อยสวย
เดี๋ยวเจอกันข้างนอกค่ะ มาอีกแล้ว
กินกับเนื้อ แล้วก็มีกะหล่ำปีก็ผัดกะหล่ำปีได้ ผักก็น่ากินเนาะไปผัดมัน
ผักอะไรก็ไม่รู้นะเหมือนไซโยเต้เลย
ไม่ถ้าบ้านเราคือเหมือนยอดฟักทองอ่ะ
งงโค้ง
ใบมันแบบกลนๆหนาๆใบอะไรก็ไม่รู้แต่ดูน่ากิน
เออ สิ่งที่ซื้อมาเพียงพอไหมคะ
ไม่ทราบค่ะอีฉันไม่ได้คำนวณ
เหลือเฟือ คิดว่าพอค่ะเหลือเฟือ
จะ พอหรือไม่พอก็กินแค่นั้นแหละพรุ่งนี้
พอ
ถ้าสมมติว่าไม่พอก็ออกไปหาซื้อแฮมเบอร์เกอร์กิน ไม่ทำแล้วจะปิดครัวแล้วค่ะ
<laughs> ร้านปิดแล้วค่ะปิด
ร้านปิดค่ะ
temporary close
มาขอโทษนะคะวันนี้ปลามันซื้อมานานแล้วตั้งแต่วันแรกก็เลยจะผัดขิงกินวันนี้มีขิงค่ะ
ค่ะ ปลาผัดขิง
จ้านี่แต่อยู่กรุงเทพเคยจะไก่ผัดขิงค่ะ
นี่ปลาผัดขิงไปเลยค่ะ
อันนี้ มันต้องรู้
ก็ปลาผัดขิงก็เหมือนอันนี้ไง
นี่ทำไม่ เหมือนอะไร
เหมือนปลา
ก็ไม่ทำกันเยอะแยะ
เขาเรียกว่าต้มอะไรนะปลาซีอิ๊วว่าเขาก็ใส่ขิงใส่ต้นหอมอย่างเงี้ยแหละยาย
อันนี้ต้นกระเทียมอ่อน
ใช่ก็ตักข้าวราดได้เลย
อยู่แบบปลากระพงนึ่งซีอิ๊วเขาก็ใส่ขิงใส่อะไร
ผักต้นกระเทียม
ฉันขอบอกว่าหม้อนี้ตักยากมากเทก็โดนหู
ยายมันเป็นหม้อชาบูไหม
เอาเจี๊ยบเอาไอ้ โอ้โห ยากมากค่ะ
เป็นตักข้าวค่ะ
อ้าวตั้งโต๊ะตักข้าวได้เลยนะคะถ้าใครใจร้อน นี่ก็แหลมแหลม กลัวมากเลย
พี่สายถ้าพี่สายไม่กินบอกนะเราไลเตอร์บอก
ต้องมีมืออันทรงพลังนะคะ เตานี่เก่งมากเพราะอะไรรู้ไหม มันแบบว่าโอ้ยที่จะเอากลับบ้านนะเนี่ย
<laughs> บ้านเหรอ ยายไปซื้อแถวบ้านก็ได้
โนอันนี้มันต้องดีเพราะมันอยู่ญี่ปุ่น
อันนี้อะไรนะคะ spinach
สเปนสป่วยเล้งนั่นแหละ ป่วยเล้ง
ว้าว
แรงใช้ได้อยู่ มันโออยู่ โอเค
สวยงามค่ะ
เอาน้ำมันนิดนึง
อร่อยอร่อย
ชีเสิร์ฟแล้วชีเสิร์ฟ
มีอะไรอีกไหม โอเค อันนี้เขาไม่ได้หมักอะไรมากนะคะเขาไม่มีอะไรจะหมัก
<laughs> ไม่มีอะไรจะหมัก
จริงๆแล้วเนื้อเขาไม่หมักกันนะ เขากินรสชาติของเนื้อ จริงๆแล้วมันก็ควรจะแบบว่ากระทะร้อนๆนะเอาลงจีเลย
โหยาย
อันนี้ไก่อะไรป้าไก่ต้มหรือไก่อะไร
ไวมาก
อ๋อเนื้อนี้ห้าม
โกหก
ไก่ต้มไก่ไม่ยังไม่สุกค่ะ
อันนี้เนื้อนี้ห้าม ช้าค่ะ ช้าไม่ได้นะเนื้อนี้ อ่ะใครจะยกไป
หนูเอง
ยกไปเลยค่ะ เอามีดไปด้วยนะลูก
มือทุบหม้อข้าว ทุบหม้อข้าวแล้วยังคะคุณยาย
โอ้มันกินไม่ไหวเลยนะไปดูแล้วมีของเยอะอยู่เลยในตู้เย็น คงจะกินไม่ไหวหรอก
ตายแล้วจะกลับพรุ่งนี้แล้วค่ะจะลงพรุ่งนี้แล้วค่ะไม่มีครัวแล้วค่ะ <coughs> มื้อเช้าก่อนกลับ
ไปถึงส้มตำ
<laughs>
นั่นน่ะสิ
เขาหาอะไรอ่ะ
ป๊าป๊าร้อนๆเลย
โอเคมาถึง กับข้าว
ไปยาตักข้าวได้เลย
แก้วแก้วบอก
บายบาย Niseko
bye bye Niseko
บายบาย Niseko จ้า